สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณก่อนยกระดับจิตวิญญาณเราก็ต้องมาปลุกจิตวิญญาณของเราให้ตื่นรู้ก่อนพอจิตมันตื่นรู้มันก็จะขวนขวายอยากจะทำความดีในรูปแบบต่างๆเริ่มต้นตั้งแต่ความดีที่ทางโลกเขาวางกฎระเบียบกติกาโดยเฉพาะกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเราก็ปฏิบัติในเบื้องต้นนี้ได้พอปฏิบัติเบื้องต้นนี้ได้เราก็ อยากจะทำความดีในขั้นสูงขึ้นไปอีกด้วยการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนั้นเราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจในเบื้องต้นให้ถูกต้องก่อนถ้าเราเข้าใจถูกต้องการปฏิบัติก็จะง่ายแต่บนพื้นฐานของคำว่าง่ายนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายมากเลยทีเดียวมันง่ายแต่มันจะยากตอนที่บังคับสภาวะจิตของเราให้อยู่ในขอบในกรอบต่างๆที่จะให้เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ในขั้นต้นมันยากครับเพราะเป็นการบังคับจิตแต่หลังจาก ขั้นต้นไปแล้วจนถึงขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นการบังคับจิตยากๆมันบังคับไปแล้วมันก็จะเหลือแต่การใช้ปัญญาที่มากขึ้นเรื่อยๆก็คือ อารมณ์ใจ ที่จะนำเข้าถึงสภาวธรรมในขั้นต่างๆนั้นมันก็จะง่าย มันยากแค่ตอนต้นเท่านั้นเองเหมือนกับการเรียนหนังสือเหมือนกันตั้งแต่ขั้นต้น อนุบาลประถมต่างๆมันจะยากเพราะว่าเรายังไม่มีความรู้อะไรเลยหนังสือหนังหาการเขียนก็ยังไม่เป็นอ่านก็ยังอ่านไม่ออกมันจะยากเบื้องต้นใช่ไหมครับพอหลังจากเขียนได้อ่านได้แล้วการเรียนต่อๆไปเนี่ยมันเป็นการใช้ปัญญามากขึ้นหลักธรรมะก็เช่นเดียวกัน จิตของเราก็จะต้องยกขึ้นเรื่อยๆจะมีความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆการใช้ปัญญาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆส่วนมากก็พอใช้ปัญญาแล้ว เข้าใจแล้วเราก็ใช้อารมณ์จิต อารมณ์ในการลดและตัดกิเลสได้ในที่สุดมันเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอนซึ่งเราจะโดดข้ามไปปฏิบัติขั้นสูงเลยมันทำไม่ได้อย่างแน่นอนทำได้ก็แค่ท่องนะครับการท่องตำรามันไม่ใช่เรื่องยากการใช้สัญญาความทรงจำมันง่ายอยู่แล้วการใช้อารมณ์ใจมันก็ยากเช่นกันถ้าเราไม่เคยฝึกมาตั้งแต่ในขั้นเบื้องต้นไม่เคยบังคับกันมาเลย กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์โลกให้เป็นไปต่างๆนานา ทั้งทุกข์ทั้งสุข ผิวพรรณรูปร่างลักษณะสภาพจิตใจที่แตกต่างกัน อันนี้ล้วนเกิดจากอำนาจของกรรมในอดีตที่เราได้ประกอบเอาไว้กรรมในอดีตคือการกระทำในอดีตย่อมตามมาให้ผลเราในปัจจุบันกรรมส่วนไหนแรงก็หมายถึงทั้งบุญทั้งบาปกรรมก็คือการกระทำ อำนาจส่วนไหนแรงก็จะแสดงขึ้นหน้ามาให้ผลทำให้เราได้รับความสุขต่างๆทำให้เราได้รับความทุกข์ต่างๆเช่นกัน การที่เรา มีความไขว่คว้ามีความเชื่อในเรื่องศาสตร์ต่างๆอันนี้เราก็ต้องใช้ปัญญาในการไตร่ตรองด้วยเราไปทำพิธีไสยศาสตร์หรือพิธีอะไรก็ตามแต่ทำให้ชีวิตเรามี ความสุขขึ้นทำให้เราได้รับทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายขึ้นมันอาจจะได้ในช่วงหนึ่งหรือช่วงหนึ่งช่วงใดแต่หลังจากนั้นแล้วอย่าลืมว่ากรรมมีความยุติธรรมที่สุด อำนาจที่เรากระทำไว้เขาย่อมตามมาเอาคืนและให้ผลได้ในเวลาใดเวลาหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปทำพิธีกรรมต่างๆที่จะให้ได้ทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยความสำเร็จในชีวิตมาอย่าลืมว่านั่นเป็นการโกงกรรม ถึงเวลาหนึ่งแล้วกรรมเขาจะเอาคืนเพราะว่าเราไป เบี่ยงเบนไปทำพิธีกรรมต่างๆผิดออกไปจากกฎของธรรมชาติเขา เราไม่สามารถจะเปลี่ยนกฎตรงนั้นได้แต่เราสามารถที่จะ สร้างปรับพฤติกรรมการกระทำของเราใหม่ พฤติกรรมที่เราจะทำใหม่นั้นควรจะเป็นพฤติกรรมที่ดีตามคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการกระทำในสิ่งที่ดีให้สิ่งที่ดีนั้นมันมากขึ้นมันเป็นการสามารถที่จะดึงเราให้พ้นจากอำนาจอกุศลกรรมที่ทำให้เรามีความทุกข์ใจอยู่ก็ได้ถ้า กรรมดีมากก็จะดึงให้เราพ้นจากอกุศลกรรมความทุกข์ยากต่างๆอันนี้เรียกว่าไม่เป็นการโกงกรรมเราเล่นไปตามเกมของกรรม แต่ถ้าเมื่อใดที่เราไปใช้วิชาไสยศาสตร์หรือวิชาการต่างๆนี้ มาคดโกงกรรมแล้วก็ ต่อไปข้างหน้าเราก็อาจจะ พบกับ ความทุกข์ยากหนักกว่าเก่าก็ได้เหมือนกับเราไปโกงเข้ามาเหมือนกับเราไปขอหยิบยืม ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาถึงเวลาหนึ่งเราจะต้องคืนเขา ครับแล้วอย่างลายมือก็เหมือนกันลายมือนั้นผมเองก็ไม่มีความรู้ในเรื่องศาสตร์การดูลายมือแต่ผมได้พิจารณาแล้ว ว่าลายมือเนี่ยมันเป็น สัญญาณบอกจากอำนาจของกรรมที่เราได้กระทำไว้เรากระทำชั่วกระทำดีไว้ในอดีตแบบไหนมันก็จะมาปรากฏที่ลายมือบ่งบอก ถึงสภาวะกรรมในอดีตที่เราได้กระทำเอาไว้ปัจจุบันเป็นแบบไหนเราทำอะไรอยู่ลายมือเขาก็จะมาปรากฏขึ้นบ่งบอกถึงการกระทำของเราในปัจจุบันแล้ว กรรมที่จะบังเกิดขึ้นกับเราในอนาคตข้างหน้า จะเป็นกรรมดีหรือกรรมร้ายก็แล้วแต่ ลายมือเขาก็จะขึ้นมาบอกแต่ผมไม่ทราบนะครับว่าลายมือเส้นไหนเป็นอะไรผมทราบแต่เพียงว่าเคยได้ยินมาเกี่ยวกับลายมือเส้นวาสนาเนี่ยอย่างเราทำบุญทำกุศลไว้มาก ในวันนี้ในอดีตเส้นลายมือมันก็จะปรากฏถึงอำนาจวาสนาเราในอนาคตที่เราจะได้รับผลดีครับลายมือนั้นเป็นสัญญาณบอกถึงอำนาจแห่งกรรมที่เกิดขึ้นกับเราแล้วที่กำลังเกิดขึ้นกับเราและจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ใช่ลายมือเป็นเครื่องกำหนดชะตาชีวิต ขอให้ท่านได้ทำความเข้าใจเรื่อง ลายมือด้วย อย่างเช่นผมได้ข่าวว่ามีการต่อเส้นวาสนาอะไรต่างๆ อันนี้ศาสตร์นี้ผมก็มีความเชื่ออยู่ครึ่งหนึ่งว่าเขามีจริง แต่มันเป็นศาสตร์ด้านไสยศาสตร์ หรือจะรวมกับพุทธคุณอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ถ้าการกระทำแบบนี้มันให้ผลได้ผลจริง ครับ คนเราก็คงไม่ต้องไปประกอบกรรมดีกันแล้ว คอยนั่งต่อเส้นวาสนากันอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเงินทองก็ไหลมาเทมา ตำแหน่งลาภยศสรรเสริญก็จะไหลมาเทมา ฉันต่อแต่เส้นวาสนาอย่างเดียว พิธีนี้ดีมากๆ แต่อย่าลืมว่าพิธีแบบนี้มันเป็นการเข้าข่ายโกงกรรมเหมือนกันครับ การโกงกรรมนั้นอย่าลืมเขาจะต้องเอาคืนแน่ๆ ไม่มีอำนาจใดเหนือกว่าอำนาจแห่งการกระทำ นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี อย่าลืมว่าอันดับแรกขอให้เราทำความเข้าใจในเรื่องของโง่เฮงหรือศาสตร์ลายมือก่อน ลายมือที่ปรากฏนั้นจะปรากฏ ตามอำนาจของกรรม ไม่ใช่อำนาจของกรรมจะเปลี่ยนไปตามลายมือครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตาม อยากฟังอยากชมอะไรคอมเมนต์กันมาแล้วผมจะนำมาทำคลิปตรงนี้ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ